เมื่อเราเรียกรถให้อยู่สักคันหนึ่งเนี่ยก็จะมีเหตุการณ์สองเหตุการณ์เกิดขึ้นด้วยกันนะครับก็คือ หนึ่ง ยินยอมแล้วก็จอดรถ สอง ก็คือขับหนีนั่นเองครับผมเชื่อว่าท่านผู้ชมเนี่ยต้องเบื่อกับเหตุการณ์เดิมๆแน่นอนครับวันนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำ mod ที่เพิ่มความเสี่ยงในการเรียกหยุดมากขึ้นนะครับมีพฤติกรรมของผู้คนที่เพิ่มขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นลงจากรถแล้ววิ่งหนีคุณ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปไหนอะ
หรือว่าจะถอยหลังมาชน
เอาเฮ้ยรถหลวงเว้ย
หรือแม้กระทั่งลงมาด่าคุณ
โหไม่พูดมากกว่า
ยังมีความพร้อมที่จะถือมีดสปาร์ตาไล่ฟันคุณ
โอ๊ยไอ้นี่
และพร้อมที่จะหยิบปืนมาบวกกับคุณได้ตลอดเวลา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอเคนะผมต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมเช่นเคยเนาะนะครับอ่าวันนี้เนี่ยจะมาสอนลงเจ้าตัว mod ตัวนี้นะครับอ่าเป็นอ่า Riskier Traffic Stop นะครับหรือว่าเพิ่มความเสี่ยงเนาะในการหยุดการจราจรนะครับบอกว่าอะไรอ่ะเวลาเรากดแบบว่าเรียกผู้ต้องสงสัยอ่ะนะครับเรียกรถอ่ะเราก็จะเพิ่มความเสี่ยงมากขึ้นนะครับก็จะมีอยู่เจ็ดรูปแบบด้วยกันเนาะจะเป็นออกมาแล้วก็ยิงนะครับแล้วก็หลบหนีเนาะ flee นะครับ ramming ครับคือการชนชน shoot and flee นะครับก็คือยิงแล้วก็หนีเนาะมีการจับตัวประกันนะครับเออก็จะมีเจ็ดรูปแบบด้วยกันเนาะนะครับเดี๋ยวใครไม่เห็นภาพนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นตัวอย่างมาให้ดูเนาะนะครับวิธีการลงนะครับเราก็กดดาวน์โหลด this file ไปเลยกด agree download ครับ อ่าอันแรกนะครับเป็น สามจุดศูนย์จุดห้า เนาะกดดาวน์โหลดไปเลย อ่านะครับก็รอดาวน์โหลดประมาณหนึ่งนะครับอ่านะครับเมื่อดาวน์โหลดเสร็จแล้วเนี่ยก็ให้ท่านผู้ชมเนี่ยกดเปิดไฟล์มาเลยนะครับจะไม่แตกไฟล์ก็ได้นะอ่าแล้วแต่เลยนะครับ จากนั้นนะครับให้เราเปิดไฟล์เกมของเราขึ้นมาเนาะ กลับมาที่ไฟล์ mod เนาะนะครับแล้วก็ลากคำว่า plugin เนี่ยนะครับลงไปในอ่าโฟลเดอร์เกมเลยนะครับลากไปเลยอันนี้ผมลงไปแล้วนะนะครับอ่าเดี๋ยวผมกดทับมาดูก็ได้นะกด replace ไปเลยนะครับ อ่าแล้วก็ปิดโฟลเดอร์ mod ไปนะครับ จากนั้นนะครับให้เราเนี่ย มาที่ไฟล์เกมก่อนนะไปที่ plugin นะครับเดี๋ยวเราจะไปตั้งค่ากันนะครับ มาที่ LSPDFR เนาะนะครับ เลื่อนลงมานะครับหาเอ่อ Riskier Traffic Stop นะครับนี่เลยกดไปที่ไอ้ตัวที่เป็นรูปเนี่ยฟันเฟืองนะครับเนี่ยอันนี้เลยนะครับ ก็จะเห็นนะครับอันนี้ก็คือนะครับอันแรกเนี่ยก็คือการเกิดนะครับแบบว่าสมมติว่าเราเรียกเนี่ยใช้โอกาสเกิดเนี่ยกี่เปอร์เซ็นต์อะไรก็ว่าไปนะครับอันนี้เขาบอกว่ามันเต็มที่หนึ่งร้อยนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะเอาไปหนึ่งร้อยเลยแล้วกันนะครับนะครับประมาณนี้เลย อันนี้เนาะเวลาที่เขาออกมาตะโกนเนาะนะครับก็ให้กด Y เนาะ อ่าก็จะประมาณนี้เนาะนะครับ ผมจะตั้งค่าแค่อ่าตัวนี้นะครับเนี่ยก็คืออัตราการเกิดเนาะผมขอตั้งไว้ที่ร้อยเลยแล้วกันนะครับ อ่าจากนั้นนะครับมาที่ไฟล์เนาะแล้วมาที่ save ครับอ่า save ไปเลยก็กดกลับครับ อ่ากดกากบาทนะ จากนั้นนะครับเดี๋ยวเราเข้าดูในเกมกันครับไป วิธีการเรียกหยุดนะครับก็กดตัว shift เนาะกด shift ก่อนนะครับกด shift ให้มันขึ้นตัวสีนี้แดงๆเห็นไหมครับตรง map เห็นไหมนะครับแล้วกดตัว J สามครั้งเนาะนะครับสำหรับรถที่ลง อี แอล เอส นะครับ J สามครั้งนะครับมันก็จะมีเสียงขึ้นเนาะ อ่าไหมครับก็จะลงมาด่าเราบ้างนะครับ เออ เนี่ย อ่ากด Y นะครับเพื่อให้ อ่าขึ้นไปในรถเนาะก็จะลงมาด่าเราลงมาอะไรเราบ้างนะครับ ก็ถือเป็นสีสันเนาะนะครับ เพิ่มความสนุกให้กับเกมนะครับ อ่าสำหรับ mod ตัวนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับท่านผู้ชมก็ไปเลือกไปเล่นกันได้นะครับอ่าก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณที่มารับชมครับ ขอบคุณครับ